วรติรถที่มอนิเตอร์หน่อยครับ
พี่เม้นที่เออเออค่อยๆแบบ เออ ดีลูกแบบนี้ ดี โชคข้ามมองโชคข้ามมอง
หรือว่าจะเอาหมวกวางข้างๆเป็นเงี้ยเงี้ย
ท่านเสนาบดีเห็นสมควรจะสร้างถึงนครราชสีมาเป็นสายแรก ลงวันที่หนึ่งมีนาคม
ได้ตอกย้ำในหัวใจข้า ว่ารากของความเจริญนั้น ต้องเริ่มที่หัวใจ มนุษย์เอ๋ยเหตุแห่งข้า และบริวารผู้ภักดี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานพระบรมราชานุมัติ ให้กรมรถไฟ สร้าง
จะทำลายคนทุกคนที่มาไม่มีวันรอดไป
เสียง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ที่จะถึงนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัวอำเภอปากช่องของเราเองเนี่ยเป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยว หลายแห่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติเขาใหญ่ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดเราเอง ตลอดจนทั้งประเทศรู้จักดี เป็นปีแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา ก็เป็นวันกับเป็นตรง มันเป็นวันที่ตรงกับที่เมื่อ อดีตที่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จมา ยี่สิบเอ็ด ธันวา สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นาทีแห่งนี้ก็ร้อยกว่าปีนะครับ เพราะนั้นก็เรียนเชิญแหล่งตรงนี้เป็นสถานที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็น่าศึกษาสนใจ ลองลงมานอกเหนือจากในการเที่ยวทางธรรมชาติแล้ว มีอาหารอร่อยให้ทานในพื้นที่แล้ว แวะเยี่ยมชมพื้นที่ประวัติศาสตร์อีกสักนิดนะครับสำหรับในรายละเอียดนะครับในรายละเอียดสถานวันในเรื่องของการจัดงานกิจกรรมมีลักษณะไหนมีอะไรให้ชมบ้าง เดี๋ยวก็คงจะให้ทางท่าน
ใหญ่หรือจังหวัดนครราชสีมาเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะตอนนี้ดอกไม้กำลัง เบ่งบานงามมากนะครับ แล้วก็บนเขาใหญ่เนี่ยก็จะมี พวกคาเฟ่นะฮะอร่อยอร่อยแล้วมีอาหารมิชลินอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดว่าของเรามีทั้งอาหารมีทั้งอากาศที่ดีนะครับ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดี
ที่มาของการจัดงานรำลึกตำนานเล่าขานตราแผ่นดินหลักหินรัชกาลที่ห้า สืบเนื่องมาจากกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยในแต่ละวันจะมีการแสดง ดนตรีจากนักร้องชื่อดังของแต่ละวัน มีการฉายหนังกลางแปลง มีการออกร้านอาหารย้อนวันวาน มีสวนดอกไม้มิตรภาพเปิดให้ชมดอกไม้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการแสดงนาฏกรรมสื่อผสมเชิงประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด